นัดเน้นลูกแรกก่อน
He plays in that deep midfield position, Peter, which
โอ้บอลลีกนี่ต้อง เตะไปเก็บสร้างคะแนนให้ได้
allows him to take his time to, to pick out a pass to the forward line.
ละ โอ้ โหสูงนี้โรนัล โด
He also
Going for goal!
โอ้โห ไม่
Oh, he's managed to get himself offside.
ล้ำหน้าหรือเปล่าวะโอ้โหล้ำสองตัวสามตัวเลยครับ ไม่ผ่าน กองกลางของเราส่งให้โรนัลโดตรงนี้
Decent looking ball.
โรนัลโดไม่จับยิงง่ายเลยโอ้โห
It's Cristiano Ronaldo!
are being exploited and they need filling
อีกูอิน ทะลุซ่อง ซ่อง
and fast.
ยิงตรงนี้โอ้โหติดขาผู้รักษาประตูออกไปได้นะครับ เฮ้ยคุณรับได้ไม่ไงล่ะเฮ้ย
And it's got through.
อเล็กซานโดโอ้โหสกัดออกมาโดนทีมเขาจับ ไม่ได้
Oh, shooting chance!
ยิงลูกนี้โอ้โห มีเสียวเลยครับ
Oh, good effort.
ยิงลูกนี้โอ้โห มีเสียวสันหลักอเล็กซานโดวิ่งเข้า มาเฮ้ย
Gets the better of his man. And a header!
อย่าโอ้โห เอาเอาลูกอื้อ
He can pounce on that. Oh, horrible miss.
อเล็กซานโดสาววิ่งมาจากฝั่งนู้นเลย ดูแรงดูสองแปรเข้ามาก็เซฟได้เหมือนเดิมก็ตาม
Yoshida drives it forward.
เอ้า โอ้กดส่ง ผิด
Going through.
เอาละครับตรงนี้ไม่
Quagliarella! A real chance and a real let-off.
เสียวแวบ ถ้ามันโดนถ้ามันนำนี่คือ
All forward it goes. It is still anyone's game, nil nil.
โอ้มีมีมีเปอร์เซ็นต์เสมอเยอะ มากเอา
There's the through ball.
ลูกนี้
It's Gabbiadini!
โอ้โห
It's a goal!
มันยิงแล้วครับผม
Well, what a sickener that is for the opposition.
โอ้ยยากแล้วทีนี้
There really isn't much time to get a goal back now.
เสมอเป็นพอครับนัดแรก
Talking about drama.
ไม่โอ้โห
Ah, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
ดูครับ แย่งบอลกับมันยากมาก หลุดเดี่ยวเลยตรงนี้ แม่ ดูนะโอ้โหเขาดูช่องตรงนี้ ผู้รักษาตัววิ่งมาไม่ทันนะ ฮะ
Now,
มาแล้ว อุ่นเสมอให้ได้
Douglas Costa is onto it.
อีกวิน ลงตรงนี้โอ้โห
Massively! Oh, he couldn't get the direction he needed.
โอ้แพ้นัดแรกคือแพ้ครับ
Well, plenty of moving targets to pick out in the box obviously increases your chances of the ball being met like that by
นี่ครับแชมป์ของยูเว่จะได้หรือเปล่า นัดแรกมาคือ แพ้เลยนะครับ โอ้เส้นทาง แชมป์เรานี่ยากมาก
someone.
โคกออกอีกครับโอ้อีกูอินทางแชมป์ ของยูเว่
And that's that. Juventus have chipped at the first hurdle here.
จะเป็น ยังไง
Nothing to show yet.